วันนี้เราตั้งชื่อไลฟ์ของเราในเรื่องที่จะคุยกันค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าเพราะพูดจริงๆนะ เราไม่ได้จะมาว่าอะไรไลฟ์นี้ประเด็นที่จะคุยเนี่ยคือการชมด้วยซ้ำเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้มาก คือเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฟังดูน่ากลัว เพราะว่าแบบเขาว่าอะไรนะ แบบอุ๊ยอะไรที่มันมียัด agenda ทางการเมืองเนี่ยมันจะต้องเจ๊งแน่ๆแบบยัด woke ยัดอะไรเข้ามาพวกนี้อู้ทำเกมเจ๊งมาตลอด แต่ว่าอันนี้คือเราจะมาพูดถึงตัวอย่างที่ดี ในการยัด agenda ทางการเมืองได้อย่างแนบเนียนเราชอบมากทำให้รู้ว่าแบบเนี้ย setup ที่มันเข้าท่าเนี่ยนะมันจะทำให้message ที่เขาจะสื่อมันทรงพลังมากขึ้น นั่นก็คือเกม FPS ในโหมดแคมเปญของมันนั่นเอง ไอภาพประกอบนี้มาจาก Modern Warfare ภาค 2 ซึ่งถ้านับตามเนื้อเรื่องจริงๆ ก็คือภาค 1 ผสม 2 ในตัวดั้งเดิมเนาะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาคุยอาจจะไม่ได้แบบเจาะจงลงไปในเกม FPS campaign แต่ละภาคแต่ละภาคมากขนาดนั้น เพราะว่าต่อให้เราเล่นหลายภาคเราก็จำไม่ได้ครบเราจะจำอันที่มันใกล้ๆที่เราจำได้มากๆ เช่นแบบBattlefield 6 Battlefield 5 Battlefield 1 หรือว่า Call of Duty Modern Warfare ตัว Reboot ไม่ Reboot รวมถึง Black Ops นี่จะจำได้แค่ภาค Cold War กับภาค Black Ops 6 ละกันเนาะใน Universe ของเราประมาณเท่านี้ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่สารหลักที่เราตั้งใจจะสื่อหรอก สารหลักที่เราตั้งใจจะสื่อก็คือเกม FPS เป็นการโฆษณาความเป็นชาตินิยมของอเมริกาได้อย่างสุดยอดมาก แบบน่านับถือเราชอบมากจริงๆ คือหลังจากที่เราเล่นกันมาหลายๆอัน เราจะรู้ว่าเกม FPS ถ้าหากว่าเป็นตัวเป้งตัวหลักที่เป็นแบบ military FPS ที่มันยิงสนุกสนุกมีโหมด multiplayer ให้คนไปยิงกัน แล้วก็มีโหมด single player campaign ที่เล่นไปตามภารกิจ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวแคมเปญของมันก็คือโหมด single player เล่นไปตามเนื้อเรื่อง ซึ่งร้อยทั้งร้อยเนื้อเรื่องของมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็น patriot ของสหรัฐอเมริกา หรือใครคิดอันอื่นออกก็บอกนะ แต่ว่าเรารู้สึกเหมือนว่าอันที่มันแบบดูสมจริง ดูสนุกด้วยแล้วก็แบบเบอร์ใหญ่ๆเนี่ย สุดท้ายเนื้อเรื่องของ Single Player Campaign จะเป็นทรงประมาณนี้หมด คือเราจะต้องเป็นทหารอเมริกาไม่ว่าจะเป็นแบบหน่วยใดหน่วยหนึ่ง ถ้าอย่างแบบใน Battlefield 6 เราก็จะเป็นทหารอเมริกาที่ไปจัดการ Mercenary หรือว่าทหารรับจ้าง ใน Battlefield 5 เราจะอยู่ในฝ่ายที่ร่วมรบกับอเมริกาหลายๆฝ่าย เช่นแบบสหพันธรัฐฝั่งสัมพันธมิตรหรืออะไรประมาณเนี้ย ส่วน Battlefield 1 ที่เป็น World War 1 เนี่ย เราก็จะอยู่ฝั่งที่เรียกว่าตรงข้ามกับเยอรมันก็แล้วกัน ซึ่งมันคือแบบพวก ก็คือเยอรมันอะ <laughs> เพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยนะ เราจะเล่นอยู่ในฝั่งที่โอเคเป็นมิตรกับทหารอเมริกา ตัวเอกเป็น ทหารอเมริกาปราบเหล่าร้ายตลอดใช่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาใส่เรื่องนี้มาอย่างรุนแรงมากและสำหรับเรานะทำได้ดีมากเลยทำมาได้ดีมากในฐานะตัวเกมก็คืออะไรก็คือเกมมันสนุกเกมมันดูเหมือนเราจะได้ฆ่าคนเพื่อความถูกต้องจริงๆโอ้แต่ฟังดูแล้วแปลกเนาะแต่ในเกมอ่ะก็คือเล่นเอามันมันก็คือมันไง เนี่ยมันเปิดตัวเท่ทหารอเมริกาฉลาดล้ำเท่อะไรประมาณนี้มันก็แบบเป็นสิ่งที่เขาโปรโมทออกมาได้ดีซึ่งเราก็ไปแบบขุดๆมานิดนึงทำตัวเป็น <laughs> ทำตัวเป็น CIA ไม่ใช่ทำตัวเป็นแบบนักศึกษาปริญญาตรีทำเล่มส่งอาจารย์นะก็คือเรื่องราวในการโปรโมทผ่านทางเกมเนี่ยมันจะเริ่มต้นมาในยุคของจอร์จบุชถ้าเรานึกถึงบริบทในตอนแรกๆของเกมแบบ Call of Duty หรือ Battlefield หรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นเกมที่ถูกสร้างมาในยุค 911 911 เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สหรัฐขาดความน่าเชื่อถือไม่เชิงขาดความน่าเชื่อถือนะแต่ว่าความเชื่อในทาง Patriot อะความเชื่อว่าทหารต้องเก่งหรือว่าอะไรพวกนี้ถูกลดเลือนลงไปมากเพราะว่ามันคือการก่อการร้ายใช่ไหมซึ่งสิ่งที่มันตอบได้ยากเนี่ยมันตอบได้ยากว่าศัตรูเป็นใครใช่ไหมมันไม่ใช่สงครามโลกศัตรูมันไม่ได้ถูกแบ่งไปตามชาติมันเป็นกลุ่มคนมันเป็นเรื่องนี้นั้นเรื่องนู้นนี้นั้นซึ่งจอร์จบุชในตอนนั้นโอ้โหจอร์จบุชนี่เราเกิดแทบไม่ทันอะต้องอ่านย้อนอีกทีนึงอะเขาก็เลยตั้งใจที่จะโปรโมทความเป็น Neo Patriotism คือลัทธิชาตินิยมครั้งใหม่เพราะว่าความชาตินิยมเมื่อก่อนเนี่ยมันถูกลดหลั่นลงไปด้วยประมาณสัก2ประเด็นก็คือตอนที่สหรัฐแพ้สงครามเวียดนามมันก็ดูอ่อนลงแล้วใช่ไหมคือคนอเมริกาจะมีความเชื่อว่าเรื่องการรบเราเก่งตลอด แต่พอมันเกิดเหตุการณ์2เรื่องหนึ่งก็คือตอนสงครามเวียดนามโอ้โหอันนั้นเก่ามากแล้วส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเกิดเหตุการณ์ nine one one เกิดขึ้นเนี่ยแต่ว่าไอตัว nine one one เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือแล้วผู้ก่อการร้ายเขาเป็นใครอะ agenda มันคืออะไรไม่เคยคนอเมริกาไม่เคยถูกปลูกฝังความเชื่อแบบว่าตัวร้ายมันคืออะไรในเรื่องนี้ก็คนอเมริกาโดนล้างสมองไงใช่แต่พออันเนี้ยมันเปลี่ยนบริบทไปในเกมยุคหลังๆเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งตัว media ตัวออกข่าวอะไรพวกเนี้ยเริ่มตั้งแต่จอร์จบุชที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเขาก็จะมีนโยบายว่าเราจะต้องสร้างความชั่วร้ายที่แท้จริงขึ้นมาว่าเราจะต้องสร้างตัวร้ายในเกมหรือว่าในอะไรหรือว่าในหนังอะไรในอะไรพวกเนี้ยที่มันมองเห็นได้ชัดว่ามันร้ายซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นในอดีตทุกอย่างก็จะถูกโบยไปที่นาซีเยอรมันหรืออะไรก็ตามที่มันแพ้สงครามในประวัติศาสตร์ถ้าหากว่าเป็นปัจจุบันก็จะเป็นหนึ่งก็คือรัสเซียอันนั้นมันปัจจุบันประมาณสักปี 2000 ถึง 2010 อะไรประมาณนั้นเนาะแต่พอหลังจากนั้นอีกทีเนี่ยมันจะเริ่มไปอยู่ในรูปแบบของผู้ก่อการร้าย ซึ่งผู้ก่อการร้ายก็จะร่วมมือกับรัสเซียอันนี้แบบ Modern Warfare พล็อตคลาสสิก Battlefield อะไรพวกนี้ก็ทรงประมาณกัน สื่อเขามีผลต่อประชาชนจริงใช่สำหรับเราเนี่ยนะเท่าที่เราไปเล่นเกม campaign เกมยิงซึ่งเราเป็นคนชอบ campaign เกมยิงมากเพราะว่ามันเบียว <laughs> อันนี้เป็นแบบเหตุผลที่พูดได้อย่างชัดเจนว่ามันทำให้เรา self insert roleplay ได้เป็นคนผู้นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบประกอบกับแฟนตาซีที่เขายัดมาให้แต่เราก็แยกออกว่าอันนี้คือแบบ agenda ทางการเมืองเนาะ แล้วว่าองค์ประกอบในการทำโฆษณาความชาตินิยมของอเมริกาเนี่ยมีอยู่หลายๆอย่างเรารู้สึกเหมือนว่าใน campaign เกมยิงเนี่ยเขาตั้งใจจะใส่เรื่องราวมาประมาณสัก3เรื่องใหญ่ๆก็คือ1ความชาตินิยมอเมริกาจะต้องเป็นพระเอกใช่ไหมอันนี้มันปกติ สองก็คือเขามีความตั้งใจที่จะสร้างความถูกต้องในสงครามสร้างความถูกต้องในสงครามนั่นทำให้แกนเรื่องของมันเนี่ยจะต้องบีบบังคับให้เราเห็นความถูกต้องและความผิดที่ชัดเจน เช่นสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินถ้าอย่างใน Black Ops 6เนี่ยนะก็คือไอ้ศัตรูเนี่ยมันจะมีจุดประสงค์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขามีอาวุธที่จะทำลายล้างโลกแล้วมีแก๊สที่จะทำให้คนเป็นบ้าคลั่งแล้วกำลังจะระเบิดเมืองเมกาอันนั้น Black Ops 6อันเนี้ยการสร้างสถานการณ์ในระยะที่กระชั้นชิดเช่นแบบใน Modern Warfare คือเอ้ยมาคารอฟออกมาแล้วมาคารอฟตั้งใจที่จะแบบทำความชั่วแล้วก็โบยความผิดให้กลุ่มอื่นอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจตัวร้ายได้ง่ายแต่ถ้าเทียบกับความเป็นจริงแล้วเรียกว่าง่ายเกินไปใช่ไหมง่ายเกินไปเพราะในความเป็นจริงถ้าเราจะพูดแบบถ้าตัวสงครามจริงๆของมันเช่นแบบโอ้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันมานานขนาดไหน เราจะเห็นแบบความถูกความผิดของมันเยอะแล้วก็โอ้ไอตัวที่พูดยากที่สุดคือไอตรงอิสราเอลอ่ะ โอ้โหไอฉนวนกาซานี่คือแบบมันซับซ้อนมันรบกันมาเป็นร้อยร้อยปีเรื่องเนี้ยมันคงไม่ถูกทำเป็นเกมยิงหรอกเพราะมันเข้าใจยากเกินไป agenda ทางการเมืองมันซับซ้อนเกินไม่ได้อยู่ในขอบเขตการเป้าหมายในการใส่ agenda ของสหรัฐแต่นั่นแหละเพื่อความถูกต้องในสงครามทำให้เราจะต้องใส่สถานการณ์ฉุกเฉินลดความซับซ้อนของความดีความชั่วเราจะต้องมีตัวร้ายที่มันชัดๆส่วนใหญ่ก็ไปลงอะไรถ้าภาคแรกนายพลบาคอฟของรัสเซีย ถ้าเป็น Call of Duty Vanguard ก็นาซีเยอรมันหรือมีBlack Ops 6เป็นอะไรซัดดัมฮุสเซน มันต้องมีตัวร้ายที่ชัดซึ่งนั่นทำให้เราสามารถแบบฆ่ามันได้หรือฆ่าพวกของมันได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกแบบเห็นอกเห็นใจซึ่งจริงๆแล้วคนเรามันควรเห็นอกเห็นใจกันใช่ไหมแต่นั่นแหละตัวร้ายจะต้องทำหน้าที่ทำลายล้างเท่านั้นเช่นแบบบาคอฟซึ่งเขาก็ในยุคที่ modern หน่อยเนี่ยมันโอเคขึ้นนิดนึงก็คือแบบกองกำลังรัสเซียก็ไม่ได้เห็นด้วยกับบาคอฟทั้งหมดจากถ้าเป็นในยุคประวัติศาสตร์อ่ะเราจะแบบโอ้ถ้าผู้นำฝั่ง ฝั่งนาซีเยอรมันเนี่ยมันเราสามารถแบบโบยความชั่วให้เขาได้สุดขีดเพราะเขาเป็นคนตายที่เถียงไม่ได้แต่นั่นแหละไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชั่วแต่ว่าเราอันนี้เราไม่ได้พูดถึงความเป็นจริงในประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะเพราะว่าความเป็นจริงในประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่อธิบายยากนะมันเป็นเรื่องในอดีตแต่ณตอนนี้เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เกมเนี่ยพยายามปั้นประวัติศาสตร์ออกมาในอันนี้คือในรูปแบบของพวกสงครามโลกเก่าๆกับถ้าเป็นเรื่อง Modern Warfare มันจะเป็นเรื่องในอนาคตเรื่องที่ยังไม่เกิดซึ่งตัวศัตรูก็คือสิ่งที่เป็นศัตรูกับเขาในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ไปลงนี่หมดแหละ2พวก1คือรัสเซีย2คือผู้ก่อการร้ายประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเราโดยส่วนตัวนะก็คือ campaign ของ FPS เกมยิงเนี่ยมันมีอยู่แค่2เจ้า <laughs> คือ Battlefield กับ Call of Duty ส่วนอันอื่นที่มันเป็นสาย Milsim หรือว่าอันอื่นที่มันยิงสนุกสนุกอ่ะมันจะมี feeling อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าพูดเหมือนแบบเกมที่งบใหญ่สุดอ่ะมันก็คืออี2ค่ายนี้ใช่ไหม Battlefield กับ Call of Duty ถ้าหากว่าอันที่เราจำได้แม่นที่สุดเพราะว่าแบบเล่นอยู่ใกล้สุดก็คือแบบ Battlefield 6 ใช่ไหมตัวร้ายหรือผู้ก่อการร้ายของเขาคือ Mercenary Mercenary รวมถึงพวก Modern Warfare ที่ตัวผู้ก่อการร้ายคืออัลคาตาล่าหรือว่าถ้าพูดจริงๆก็คือแบบในยุคก่อนๆเรียกว่าอัลกออิดะอะไรเงี้ย สำหรับเราอ่ะมันเหมือนมันมี agenda ที่แอบใส่มานิดนึงว่าสหรัฐสามารถ support ผู้ก่อการร้ายได้โดยการ whitewash ผู้ก่อการร้ายนั้นให้กลายเป็นคนดีไม่ใช่ whitewash ดิมันคือแบบการทำให้มันดูใสสะอาดมากขึ้นเช่นถ้าอย่างใน Modern Warfare มันจะมี feeling ในการสู้กันในเออร์ซิกสถานซึ่งมันก็คือคาซัคสถานนะเนาะคนที่สหรัฐสนับสนุนเช่นอาฟาร่านักรบท้องถิ่นเนี่ยนี่คือคนดีแต่ถามว่าต่างจาก <laughs> พวกอัลคาทาร่าไหมก็พูดจริงๆไม่รู้เหมือนกัน คือเราไม่ได้จะบอกว่าสิ่งที่เขาสื่อนะมันผิดแต่ว่าเบื้องหลังมันมีเยอะในสงครามเพราะว่ามันจะผูกกับการเมืองมันจะผูกกับคนเยอะๆมีอำนาจมากมีอำนาจน้อยมันอีลุงตุงหนังมากมันอีลุงตุงหนังมาก แต่ถ้าเป็น BF6 เนี่ยModern Warfare มันเป็นทรงนั้นใช่ไหมว่าอุ้ยสหรัฐจะ support คนดีใช่ส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะถ้าเป็น Battlefield 6อ่ะมันก็คือ CIA สามารถตั้งทหารรับจ้างและทหารรับจ้างสามารถรับบทผู้ก่อการร้ายได้มันกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วเหมือนกันแน่นอนว่าเขาก็สามารถพูดได้ว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เขียนให้ CIA เป็นคนดีอะไรนี่ใช่ไหมใช่เพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจจะเข้ามาไม่ใช่ว่า CIA ทำตัวเป็นคนดีแต่ว่าสิ่งที่คุณทำให้คนเชื่อก็คือ CIA ทำอะไรก็ได้ CIA ไม่ต้องเลือกวิธีการเพื่อไปสู่ผลลัพธ์ CIA สามารถมือเปื้อนเลือดได้มือไม่สะอาดได้แล้วเราก็คอยเก็บงานซึ่งการมีมีเดียสื่อเกมประเภทนี้ทำให้เรื่องพวกนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติ ในช่วงนี้ดู Modern Warfare เยอะแล้วก็ดู ไม่เชิงดูเล่นเล่น Modern Warfare ตัว Reboot ตัว campaign Call of Duty อะไรพวกนี้เยอะก็จะรู้สึกว่าไอเนี้ยมันเยอะนิดหนึ่งว่าแบบเหมือนพอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันสงครามมันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นนะมันซับซ้อนมากมันซับซ้อนมาก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราพูดถึง Call of Duty กับ Battlefield เราก็ต้องพูดถึงบริษัทที่สร้างขึ้นมานั่นคือ EA DICE แล้วก็ Activision คือ DICE เป็นทีมหนึ่งใน EA นะก็พูดถึง EA กับ Activision ซึ่งถ้าถามว่าไอ้หลักพวกหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรพวกเนี้ยมันมีไหมมีอยู่แล้วเขาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้เลยเขาทำกันตรงๆเลยในกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่า DOD เนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นกรมมะไอ้ศัพท์แผนกศัพท์ของกระทรวงอ่ะมันคือฝั่ง Military Entertainment Complex หรือว่า MEC ที่เอาไว้ใช้โปรโมทเรื่องทางการทหารโดยเฉพาะซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ MEC เพิ่งจะเกิดใหม่ๆเขาสร้างเกมที่ชื่อว่า Medal of Honor ซึ่งมันก็ได้นะส่วนหลังจากนั้น Medal of Honor ก็โดน EA ดองไป ก็คืองบที่ถูกสร้างก็เอามาลง Battlefield แล้วก็ Call of Duty อะไรประมาณนั้นกลายเป็นว่าเขาต้องการ agenda ทางการเมืองประมาณนี้แต่ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราแบบยัดเยียดไปอ่ะมันจะไม่ดีไม่น่าเชื่อว่าแบบไอ้แผนกนี้ของกลาโหมเนี่ยนะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมากๆแต่ก็เนาะเขาทำมานานแล้วเขาทำมานานแล้วมันไม่เหมือน agenda woke ที่มีมาแค่ในเฉพาะช่วงประธานาธิบดีโจไบเดนเพราะว่าช่วง Black Lives Matter มันมีมาไม่นานใช่ไหมช่วงถ้าเทียบกันในยุคสมัยของแบบโจไบเดน ประมาณนั้นถ้าหากว่าเขาทำต่อไปสัก10ปี20ปีมันก็อาจจะเนียนกริบแบบนี้เลยก็ได้แต่ไอ้ Military Entertainment Complex ของสหรัฐเนี่ยทำมานานแล้วสิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็เป็นการสนับสนุนหลายเรื่องเช่นเรื่องงบเนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลมากมันส่งผลแต่ว่าเกมยิงที่สนุกคือเกม Live Service ที่สุดยอดใช่ไหมเกม Live Service ที่ดีที่สุดคือเกม Multiplayer ที่มันสู้กันเองเช่นฟีฟ่าสู้กันแล้วก็ MOBA แล้วก็เกมยิงใช่ไหมเพราะฉะนั้น Battlefield กับ Call of Duty เนี่ยมันเป็น Live Service ที่แบบ the best of live service อ่ะมันขายดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับกำไรขาดทุนเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญคือ Intel Intel ที่ไม่ใช่ AMD ไม่ใช่ Intel คือข้อมูลทำไมเกมแบบพวก Call of Duty Battlefield อะไรพวกนี้ข้อมูลมันตรงมันไม่ใช่ตรงแบบอ๋อเลขปืนมันตรงนะเลขปืนมันไม่ตรงไอชื่อรุ่นแล้วพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์ของมันแต่สิ่งที่มันตรงคือเสียงคือภาพคืออะไรก็ตามที่ทำให้มันรู้สึกสมจริงสมจริงแบบทำให้เราเชื่อว่าจริงคือความสมจริง realism เนี่ยมันแปลว่าอ๋อเราเห็นว่ามันเป็นจริงเราจริงๆแต่เกมยิงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกถึงความ hyper realism hyper realism แปลว่าสิ่งนี้มันไม่จริงหรอกแต่เขาทำให้เราเชื่อว่ามันจริง เชื่อในสิ่งที่เหนือจริงเข้าไปเรียกว่าแบบ hyper realism ซึ่ง Call of Duty กับ Battlefield เนี่ยตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ใน campaign ก็คือเรา self insert เป็นสุดยอดทหารโดยที่เราไม่ได้เป็นทหารและเขาค่อยๆยัดว่าโอ้พวกทหารพวกนี้มันควรจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลเรื่อง Intel แล้วพวกนี้สำคัญมากและเกมที่ไม่ใช่2เกมนี้มันก็จะ ไม่ได้สมจริงขนาดนี้ถ้าไม่ mod ถ้าไม่แก้ถ้าไม่ทำอะไรใต้ดินที่แบบถึงขนาดผิดลิขสิทธิ์เปลี่ยนชื่อปืนให้มันถูกอะไรเงี้ยเพราะงั้นจะบอกว่าแบบไม่เกี่ยวกันก็เกี่ยวอยู่ ซึ่งด้วยความจริงของเสียงและกราฟิกและอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราเชื่อในสิ่งอื่นที่เขาใส่เข้ามาในประวัติศาสตร์ได้ แต่ถามว่าเขาบิดเบือนประวัติศาสตร์ไหมบิด <laughs> บิดเลย <laughs> บิดหลายเรื่องเลยเหมือนกัน แต่อันที่มันเป้งที่สุดที่เรารู้สึกได้ว่าแบบมัน search ใน YouTube มันไม่ถูกลบไม่อะไรเลยนะ ก็คือใน Modern Warfare 1อ่ะมันมีภารกิจที่ชื่อว่า Highway of Death มันเป็นภารกิจที่เราจะต้องไป set up ในถนนที่สหรัฐเคยทิ้ง bomb ใส่ แต่ว่าใน Modern Warfare นั้นภารกิจนี้มันแก้ประวัติศาสตร์ชัดเจนเลยว่าเป็นรัสเซียทิ้ง bomb ใส่ชาวคาซัคสถาน หรือชาวอิรักชาวอิรักที่กำลังจะหนี แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นสหรัฐทิ้ง bomb Highway to Hell <laughs> เราว่าคลิปนี้มันไม่ได้ monetization แน่ เพราะว่า YouTube ไม่ค่อยให้เราพูดเรื่องสงครามเท่าไหร่ แต่ช่างหัวมันละกันด้วยความที่อาเล่นบ่อยอินก็อาเล่าให้ฟังซะหน่อย ลองไปดูได้ Highway of Death เนี่ยมันมีอยู่จริงๆ และเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์แบบจริงเลย ซึ่งพอมันเป็นเรื่องแบบเนี้ยมันก็พูดได้ว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้เราเชื่อหรือเปล่า มันเป็น fiction มันเป็นเรื่องแต่ง มันเขียนไว้ตั้งแต่หน้าแรกแล้วว่าสิ่งนี้คือ fiction ที่มีการอิงประวัติศาสตร์แค่นิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เขาตั้งใจจะสื่อให้เราเชื่อมัน subtle มาก เพราะมันสอดคล้องไปกับความสมจริงของกราฟิกของเสียง เนี่ยดูความ cinematic ที่เราเห็นอยู่ด้านบนเนี่ย แล้วมันทำให้แบบ ยิ่งมันเป็นสื่อ interactive อะการกระทำของเรามันกระทำจริง ๆ หรืออะไรประมาณเนี้ย สุดท้ายเราก็จะเชื่อโดยเขาเรียกว่าอะไรนะ unconscious อะเชื่อโดยจิตใต้สำนึกไปว่าอ๋อ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวกว่าความเชื่อนะ คือการรู้สึกว่ามันเป็นปกติ agenda ของพวกเขาเป็นปกติอะไรประมาณนี้ agenda ที่เขาใส่มาแบบโอ้ เรามีความแบบอู้สหรัฐเป็นพระเอกมากขึ้น การที่กระทรวงกลาโหมจะมีงบเยอะๆ แบบ 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีอะไรประมาณเนี้ยไม่แปลกแล้วปกติเว้ย เพราะว่าอะไรอุปกรณ์ CIA มันต้องล้ำเนี่ย เราต้องใช้gadget เยอะขนาดนี้ในการแบบดำน้ำ night vision นู่นนี่นั่น รวมถึงพวกนักสู้เก่งๆ คนฉลาดฉลาดเนี่ยจะมาอยู่เป็นทหารแบบนี้ทำให้แบบคน recruit ถูก recruit เข้ากองทัพได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันดูเท่มากขึ้น อันนี้ก็คือแบบเป็นการยัด agenda มาอย่างชัดเจน แบบโอ้ มันทำให้ CIA ไม่ได้ดูดีหรอกแต่ดูเท่ ซึ่งสุดท้ายมันคำว่าดูเท่ดูรักชาติก็คือกลับมาดูดีหรือเปล่า เรื่องเกี่ยวกับรัสเซียอาจจะไม่ได้ชั่วทั้งหมดแต่ในรัสเซีย พวกคลั่งชาติในรัสเซียเป็นคนชั่ว มันก็ยัดเรื่องนี้เข้ามา ซึ่งถามว่าความเป็นจริงก็คือไอ้พวกนายพลตัวเป้งๆของรัสเซียที่เป็นตัวร้ายใน Modern Warfare เนี่ยมันชั่วหมดไหม มันจะต้องมีวิถีทางเพื่อให้เขาโตขึ้นมาในทางเนี้ยแล้วเขาคงไม่ติงตองขนาดนั้นน่ะแบบ ตัวร้ายนาซีเยอรมันรัสเซียพวกผู้ก่อการร้าย สุดท้ายถ้าหากว่าเราแบบ dissect เรื่องราวมาจริงๆมันก็กลายเป็นว่าอ๋อ ฝั่งที่อเมริกาเข้าข้างเป็นเรื่องดี แต่ถ้าพูดในบริบทของการออกแบบมันก็เอ้าก็นี่เป็นบริษัทอเมริกาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรารู้เราไม่ได้ตั้งใจจะมาว่าอะไร เรามาบอกว่าเขาทำดีมาก เขาทำดีมาก และสำหรับเราถ้าหากว่ามันออกมาทรงนี้มันเป็นเกมที่สนุกเลยพวกนี้เราก็โอเคยอมรับว่าแนวคิดนี้ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเทียบกันในไทยอ่ะในไทยไม่มีสื่อที่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้หรอก เพราะว่าถ้าหากว่าสิ่งที่มันจะยัด agenda อะไรเข้ามาต่างๆในสื่อก็ต้องดูอะไรดูละคร ถ้าดูละครที่ยัด agenda ก็เป็นละครคุณธรรมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ พวกละครแบบทหารเรืออะไรพวกเนี้ยซึ่งถามว่าแบบระดับการเขาทำให้เราเชื่อได้ไหมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อย อาจจะได้เป็นบางคนแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยนะอีอันเนี้ยอีสื่อเกมยิงเนี่ยมันคือแบบ top tier top tier ด้านการออกแบบมาอย่างดี เพื่อยัด agenda ที่เขาต้องการ มันเป็นการยัดที่แบบ subtle ว่าแบบมึงไม่ต้องเชื่อ แต่เราทำกันแบบนี้เป็นปกติ และคุณก็ทำอยู่ด้วยเพราะว่าคุณคือคนเล่นอะไรประมาณนั้น <laughs> เออจริงนะ ใช่ แต่ไอเรื่อง Highway of the Dead เนี่ยมันอันตรายที่สุดเลยเพราะว่ามันบิดประวัติศาสตร์เลย ถึงแม้มันจะแบบเป็นการบิดใน fiction แต่ว่ามีหลายคนแน่นอนที่แบบรู้สึกว่า fiction มันเป็นไปตามเกมที่ตัวเองเล่นมากกว่า บางคนยังจดจำประวัติศาสตร์จาก Assassin's Creed เลยทั้งๆที่แบบมันไม่น่าเชื่อถือเลยสักนิดอ่ะ สำหรับเราอ่ะมันดีกว่าเกม woke ธรรมดาเยอะมากๆ เกม woke อ่ะมันยัด agenda ทางการเมืองเข้ามา แต่ทำได้ไม่ดีเท่า campaign เกมยิงเนี่ยนี่เขาใส่เมืองอันนี้มันชื่อเมืองอะไรนะโดเนสนี่คือเมืองโดเนส โดเนสในยูเครนอะชักเตอร์โดเนสอะไรประมาณเนี้ย เขาแบบอุ้ยเราสามารถแฝงตัวเข้ามาได้ เกิดการก่อการร้ายขึ้นได้ และแบบคนถือปืนยิงกันแล้วเป็นปกติ คือเขาเรียกว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมสถานการณ์ในหลาย ๆ scenario ว่าถ้าเราเจอเรื่องพวกนี้มันไม่ผิดไม่แปลกอะไร จริงสื่อเกม แล้วก็พวกหนังพระเอกสายลับ CIA สู้กับผู้ก่อการร้าย เรารู้สึกเหมือนว่าไอ้ที่มันเป็น หนังเนี่ยมันอธิบายยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นกองทัพสหรัฐมากเท่าแค่ 2 อันนะก็คือ Call of Duty กับ Battlefield เนี่ยถ้าสมมุติแบบเรายกหนังแบบมาสักอันหนึ่งเช่นแบบตัวเอกสายลับ CIA สู้กับก่อการร้าย Mission Impossible ใช่ไหมอ่ะ Mission Impossible เพราะว่าหน่วยมันคือหน่วย MI6 ซึ่งก็เรายังไม่รู้สึกว่าผู้ก่อการร้ายอ่ะมันเป็นรัสเซีย หรือแบบนาซีเยอรมันหรืออะไรพวกเนี้ยมากเท่าอี Call of Duty กับ Battlefield Past Campaign นี่คือแบบมึงสุดอ่ะ <laughs> มึงสุดเลยมันตั้งใจสร้างผู้ก่อการร้ายแบบเป็นตัวเป็นตนเลยอ่ะซึ่งผู้ก่อการร้ายก็คือแบบโอ้นักสู้ท้องถิ่นที่สหรัฐไม่ได้เข้าข้าง เพราะว่าเขาเป็นชั่วอะไรพวกนี้เป็นพวกกลุ่มอัลกออิดะแบบ เราไม่ควรเรียกว่าอัลกออิดะจริงๆมันคือชื่อกลุ่มอัลเคดาใช่ไหม นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เราอยากจะหยิบยกขึ้นมาสุดท้ายเราอยากจะบอกว่าการยัดโฆษณาความชาตินิยมเรื่องราวทางการเมืองกลายเป็นว่าจริงๆความชาตินิยมนี่ค่อนข้างเป็นฝ่ายขวานะเพราะฝ่ายซ้ายเนี่ยคือพวก woke กับอิสระอะไรพวกนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ทำได้ดีกว่านะสมมุติมันมีการยัด agenda ทางการเมืองของสองฝั่งในเกมเนี่ยฝั่งรักชาติทำได้ดีกว่าเราอันนี้เป็นการแบบคุยกันเพื่อยกตัวอย่างว่าเอ้ยเกมที่มันทำดีๆอ่ะมันดีจริงๆนะแต่ว่าเราก็พอเข้าใจได้ว่าไอ้เรื่องทางฝ่ายซ้ายเนี่ยมันอธิบายยากแต่จริงๆแล้วถามว่าแบบทำเพื่อแบบเรื่องเกี่ยวกับแบบนักสู้ที่แบบสู้เพื่ออิสระเพื่อนู่นนี่นั่นเพื่อสิทธิอะไรพวกเนี้ยมันคงเป็นเกมอีกแนวหนึ่งแต่ไม่ใช่กับ Call of Duty หรือ Battlefield เพราะเราก็รู้ว่าแบบตัวต้นเหตุมันมาจากอะไร Military Entertainment Complex ของกระทรวงกลาโหมในสหรัฐเพราะงั้นเราก็ยังบอกว่า campaign เกมยิงมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าหากเราต้องการที่จะ self insert แบบเฮ้ย roleplay เป็นทหารสหรัฐแล้วมันจะดูเท่มันจะดูล้ำมันจะดูแบบปั๊มตังเพื่อใส่อาวุธใส่อุปกรณ์สุดเท่สุดล้ำเท่าไหร่ก็ได้ร่วมงานกับคนสุดอัจฉริยะเช่นรัสเซลแอดเลอร์ที่ถึงแม้จะมีความบ้าคลั่งไม่เลือกวิธีการแต่เขาทำเพื่อชาติ เพื่อชาติคำนี้อันตรายมากทำเพื่อปกป้องคนมากๆเพราะว่าเรามีอาวุธที่จะทำลายล้างโลกได้ในเรื่องของ Black Ops 6 เราอาจจะมีคนแฝงตัวเข้ามาเป็นตัวเป้งๆของ CIA ก็ได้ในเรื่อง Black Ops 6 อะไรประมาณนั้นหรือการที่เราจับศัตรูมาล้างสมองนั้นไม่ใช่เรื่องผิดและอเมริกาจะต้องชนะด้วย Black Ops Cold War เขาพยายามทำให้เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถามว่ามันผิดไหมแล้วแต่คนเพราะในสงครามเนี่ยนะมันผิดตั้งแต่เริ่มก่อสงครามแล้วใช่ไหมคนเรามันไม่ <laughs> ควรฆ่ากันอ่ะ มันมีเส้นหนึ่งที่เราไม่ควรก้าวข้ามไปนะแบบอาร์เธอร์มอร์แกนอ่ะคือแบบคนเรามันไม่ควรทำร้ายกันถ้าหากว่าเราจะศิวิไลให้ได้มากขึ้นอ่ะ เราจะบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นเกมที่แบบมันเป็นแค่เกมใครมันจะไปคิดว่ามันสมจริงกันความตั้งใจของเขาที่จะทำให้เกมมันสมจริงอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้เลยมันน่ากลัวมากเพราะงั้นก็ฝากกันไว้ด้วยเล่นเกมอย่างมีสติแต่ถามว่าสนุกไหมแล้วก็เสพความสนุกของมันอย่างมีสติก็แล้วกัน ประมาณนี้